ไม่นานครับเพราะว่าผมดูแล้วมันไม่ได้ไม่น่าจะยากเกินความสามารถทุกคนครับ
อืมค่ะง่ายๆทุกคนสามารถทำได้แล้วก็ใช้เงินลงทุนในการทำธุรกิจเนี่ยต่ำมากเลยนะพูดถึง
ง่ายครับ ทำได้ ไม่สูงครับ
ห้าพัน กว่าบาทเอง
ไม่สูงและไม่เสี่ยงด้วยครับ
ค่ะแต่ว่าขวัญมาเห็นบรรยากาศรอบร้านแล้วรู้สึกว่าประทับใจมากเลยค่ะรู้สึกว่ามีความสุขอ่ะแล้วก็รู้สึกเป็นกันเอง ลูกค้าเนี่ยนะคะคุณผู้ชมค่ะตั้งแต่ก้าวเข้ามาลูกค้าเยอะมาก
ครับ
ถามจุดเด่นหน่อยดีกว่าว่าจุดเด่นของร้านนี้คิดว่าอะไรถึงเป็นสาเหตุทำให้คนเนี่ยมาทานไอศครีมร้านนี้เยอะขนาดนี้
อ่า คือเราจะเป็นกันเองกับลูกค้าก่อนครับอันนี้สำคัญแล้วก็กันเองยังไม่พอครับเราก็ต้องมีอะไรมาดึงดูดนิดหนึ่งอย่างเช่น ลดราคาบ้างมีโปรโมชั่นบ้างหรือ
อื ม
ทานครบสิบแต้มก็จะให้ฟรี สองโคนอะไรประมาณนี้ครับเขาจะตื่นเต้น
ค่ะ แล้วอย่างนี้ค่ะคุณเอกค่ะลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการเลือกทานไอศครีมเนี่ยเขาเลือกเมนูไหนกัน
เอ่อหลักๆนะครับก็คือจะเป็นเมนูตกแต่งนี่แหละแต่ว่าผมเนี่ยจะเปิดโอกาสให้เลือกรสไอครีมไอศครีมได้อย่างเช่นซันเดย์ปุ๊บเนี่ยลูกค้าจะบอกเอ้ยขอเป็น choc chip นะแต่ว่าทำเป็นแบบซันเดย์เพราะว่าจะเป็นยี่ห้อเอ่อเป็นรสที่แบบ
อ๋อ ค่ะ
ค่อนข้างจะได้ได้รับความนิยมหลังๆเนี่ยก็จะเป็นแบบผสม choc chip บวกกับ choc chip ลูกหนึ่งแล้วก็เอ่อ
อืม
green tea ลูกหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็ทำเป็นซันเดย์ได้
อ๋อก็คือว่าเขาสามารถเลือก
ก็คือเรา เลือกได้ครับ
รสชาติไอศครีมที่เขาชอบทานได้ไม่ fix ว่าถ้าเป็นซันเดย์ต้องเป็นช็อกโกแลตหรือสตรอเบอรี่เท่านั้นนะคะอย่างตอนนี้ที่รสยอดนิยมก็คือ
ไม่ได้ fix ใช่
choc chip กับ green tea
ใช่ ใช่
ใช่ไหมคะแล้วกลุ่มลูกค้าที่เข้ามาที่ร้านนี้เป็นประจำส่วนใหญ่เป็นกลุ่มไหนคะ
เอ่อมีทุกกลุ่มครับแต่ว่ากลุ่มเด็กๆจะเยอะหน่อยแต่กลุ่ม วัยรุ่นแล้วก็ ผู้ใหญ่ก็ยังมาทานครับอันนี้ก็
อืม
ดีใจตรงนั้นด้วย
มากินบ่อยค่ะ กินเป็นประจำเลย เป็น cookies and cream ค่ะ แล้วก็ไมโลค่ะ
ขาประจำของที่นี่ครับ ที่ประจำก็คือจะกิน green tea
อืม
ครับก็รสชาติดี
<laughs> มีหลายกลุ่มเลย
ค่ะ ได้หมดเลย
ได้หมดครับ
เด็กเล็กลูกเด็กเล็กแดงผู้หลักผู้ใหญ่
แต่ ส่วนใหญ่จะเป็นเด็กมากกว่าแต่มีทุกกลุ่มครับ
ค่ะ
ครับ
เห็นบอกว่าทำเลที่ตั้งเนี่ยเป็นทำเลที่สำคัญมากนะคะในการเลือกทำเลที่ตั้งของคุณเอกเนี่ยเน้นเรื่องอะไรเป็นสำคัญ
อ่า เอ่อเราจะดูจากลูกค้าก่อนว่าความหนาแน่นในการเดินหรือ ที่เขาจะแวะเข้ามาเนี่ย
ค่ะ
มีโอกาสมากน้อยขนาดไหนแล้วก็กลุ่มเป้าหมายของเราเนี่ยเป็นโรงเรียนหรือว่าตลาดชุมชนอะไรประมาณนี้ครับต้องต้องเช็คด้วยอันนี้ก็สำคัญ
อืม ค่ะ
ครับ
และอย่างทำเลที่นี่ล่ะคะทำไมถึงตัดสินใจเลือกที่นี่เอางี้ดีกว่า
เพราะว่าเอ่อหนึ่งก็คือ มันอยู่ใกล้อย่างที่ผมแจ้งมาครับก็คือใกล้โรงเรียนครับใกล้ชุมชนแล้วก็ดูจากการเดินไปเดินมาของคนก็น่าจะเยอะแล้วก็มีโอกาสที่จะแวะเข้ามาทาน
อืม
มีโอกาสสูงมากกว่าที่อื่นๆนะครับคือไม่เหงาครับ
อืม ค่ะแล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะคะคุณผู้ชมค่ะเห็นตั้งแต่วันนี้ตั้งแต่เช้านี่ลูกค้าเยอะมากจริงๆแต่ว่าช่วงนี้จะเป็นเด็กนักเรียนซะส่วนใหญ่เนอะเพราะเป็นช่วงปิดเทอม
ใช่ปิดเทอมเขามีเวลาเยอะขึ้น
นะคะ
ทั้งวันนะครับ
เห็นบอกว่านอกจากทางเจ้าหน้าที่ที่เขามาสอนมา train เรื่องวิธีการตักไอศครีมแล้วเนี่ย
<laughs> ครับ
ทาง Nestle ไอศครีมเขายังมีส่วนสนับสนุนในการทำธุรกิจของเราด้วยทางด้านสื่อต่างๆด้วยใช่ไหมคะ
ครับ อ๋อมีให้พร้อมครับธงญี่ปุ่นนะครับธงลาวแล้วก็ พวกสติกเกอร์ติดกระจกอะไรประมาณนี้ครับก็มีให้ก็มาในชุดแพ็กเกจตัวนั้นเลยอะครับ
อืม แล้วอย่างนี้คุณเอกมองแนวโน้มของธุรกิจเกี่ยวกับไอศครีมยังไงบ้างต่อไปนี้มันจะดีมากขึ้นมากน้อยแค่ไหน
อืม ผมว่าน่าจะดีขึ้นครับเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยเราจะทานไอศกรีมที่เป็นแบบตกแต่งนิดนึงเนี่ย
ค่ะ
เราจะคิดถึงห้างหรือไป
อืม
เดินห้างถึงจะได้กินแบบเออแบบอย่างดีหรูๆแต่เดี๋ยวนี้ไม่ต้องแล้วครับเพราะว่าร้านเล็กๆที่มีร้านกาแฟร้านไอติมอยู่คู่กันเนี่ยก็สามารถที่จะทำทำแบบเอ่อไอศครีมตกแต่งเหมือนในห้างได้เหมือนกันแถมราคายังไม่แพงนะครับแล้วก็อร่อยเหมือนเดิม
ค่ะ อืม ค่ะ เนอะไม่ต้องใช้ค่าโฆษณาใช้แค่ฝีมือกับความเป็นกันเองของพ่อค้า
<laughs> ไม่จำเป็นครับ อ่าใช่ครับ <laughs>
นะคะมาถึงร้านนี้เนี่ยขวัญมองสังเกตดูนอกจากไอศครีมแล้วเนี่ยยังมีอะไรมากมายต่างๆด้วยมีอะไรขายบ้างคะที่นี่
ก็จะมีกาแฟครับเครื่องดื่มต่างๆชาโกโก้กาแฟสดนะครับ
อืม
ก็มีขายด้วยเพราะว่าอย่างน้อยถ้าอ่าเด็กมาทานไอศครีมนะครับผู้ปกครองก็ดื่มกาแฟได้ผู้ปกครองดื่มกาแฟเด็กก็ทานไอศครีมได้อันนี้ก็ช่วยได้
ค่ะและเห็นบอกว่ามีเป็นอาหารจานเดียวสำหรับใครที่หิวด้วยที่แบบว่าเดินผ่านไปผ่านมาหรือว่าเดินทางมาแถวนี้ใช่ไหมคะ
อ๋อ ใช่ มีมีครับก็คือมาที่ร้านที่นี่ที่เดียวก็
ค่ะ
อิ่มกลับบ้านครับกลับบ้านไม่ต้องทำอะไรละ
มีอะไรบ้างบอกได้เลยนะเมนูที่ร้าน
ก็จะเป็นสเต็กนะครับสเต็กพวกสเต็กหมูสเต็กไก่สเต็กเนื้อแล้วก็สปาเกตตี้นะครับแล้วก็เอิ่มอาหารจานเดียวกะเพราหมูทอด
ค่ะ อืม อ่า
ง่ายๆครับคือง่ายๆแต่ก็อิ่มครับ
ค่ะ แสดงว่ามาที่ร้าน Light Coffee เนี่ยครบเลย
<laughs> ใช่
มีทั้งอาหารคาวนะคะมีเครื่องดื่มที่สำคัญตบท้ายด้วย Nestle ไอศครีมอีกต่างหาก
ใช่ ใช่ครับ
นะคะถ้าอย่างนั้นฝากถึงคุณผู้ชมทางบ้านที่อยากมีร้านไอศครีมเป็นของตัวเองดีไหมคะว่า Nestle ไอศครีมเนี่ยเขาดียังไงและเขาให้อะไรกับชีวิตเราบ้าง
ครับได้ครับก็คือถ้าใครที่สนใจจะทำธุรกิจของตัวเองนะครับตอนนี้เนี่ยเอ่อเงินลงทุนไม่จำเป็นต้องเยอะขนาดนั้นก็ได้แค่ประมาณ สี่พัน หรือ ห้าพัน ที่ครบชุดอยู่แล้วเนี่ยเราก็สามารถเป็นเจ้าของธุรกิจได้นะครับแล้วก็ผลตอบแทนนะครับก็ถือว่าเราโอเคเราสามารถมีกินมีใช้พอเพียงได้หรือถ้าเกิดว่าทำดีๆก็รวยเลยครับ
อืมแอบกระซิบนิดนึงดีกว่าทำงานประจำไหมคะ
ดีไหมก็ก็ดีครับหนึ่งก็คืออิสระนะครับสองก็เอ่อเราสามารถ control ตัวเองตัวเองทุกอย่างได้นะครับไม่ต้องมีใครมาสั่งเรามีแต่ลูกค้ามาสั่งเราอย่างเดียว
อื มค่ะ น่ะใช่ไหมคะ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยใครที่ผ่านไปผ่านมาแถวนี้ถ้าอยากจะแวะมาทานไอศครีมอร่อยๆพร้อมกับอาหารแล้วก็เครื่องดื่มที่ร้าน
<laughs> ครับ
Light Coffee เนี่ยเขาจะมาได้ยังไงคะมีสถานที่ไหนสำคัญสำคัญบ้าง
ครับ เอ่อจะอยู่เส้นแพร่กษานะครับถ้าเป็นเลขที่ทางหลวงก็จะเป็นสามหนึ่งหนึ่งหกจุดสังเกตจะอยู่ตรงข้ามกับวัดแพร่กษาครับหรือไม่ก็โทรมาถามได้
อืม
เบอร์ศูนย์แปดหนึ่งนะครับ เจ็ดหนึ่งศูนย์ สี่สองหนึ่งแปด นะครับ
ค่ะ ถือว่าเห็นได้ชัดเจนเลยเนาะ อยู่ตรงข้ามวัดแพรกษาเลยนะคะ
ใช่
อยู่ที่ตรงสมุทรปราการตรงนี้
ครับ
ใครผ่านไปผ่านมาอยู่ใกล้โรงเรียนใช่ไหมคะ โรงเรียนอะไรคะ
โรงเรียนแพร่กษาครับ
อืม
ครับครับก็จะมีเด็กนักเรียนค่อนข้างเยอะ
ค่ะเห็นชัดเจนนะคะ
อ่า
เพราะว่าจะเห็นป้ายของ Nestle ไอศครีมติดอยู่ใหญ่เบ้อเริ่มเลย
ใช่
นะคะ แวะเข้ามาทานได้ขวัญการันตีนะคะว่าอร่อยจริงๆนะคะ ทั้งไอศครีมเองหรือว่าอาหารแล้วก็เครื่องดื่มด้วยนะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณเอกหรือว่าคุณสนธยาสมพงษ์มากค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
และคุณผู้ชมท่านใดนะคะ ที่อยากมีธุรกิจร้านไอศครีมเป็นของตัวเองนะคะ ทาง Nestle ไอศครีมเขาก็ยินดีให้คำแนะนำนะคะ สนใจสามารถติดต่อสอบถามไปที่เบอร์ ศูนย์ สอง หก ห้า เจ็ด แปด ศูนย์ แปด ศูนย์ ค่ะ